เราอยู่กับคุณบนดาวเคราะห์โลก เราคือ สภาพระเจ้า ผู้ดูแล เรากำลังให้พรแก่การรับรู้ของคุณ สำหรับสหภาพที่ยิ่งใหญ่กว่าส่วนตัวของคุณ ด้วยสิ่งที่คุณเป็นอยู่แล้ว ความรุ่งโรจน์อันศักดิ์สิทธิ์ที่ดำรงอยู่ชั่วนิรันดร์ขณะนี้ สามารถเข้าถึงได้ผ่านหัวใจของพวกเขา การแต่งงานอันศักดิ์สิทธิ์ และสหภาพลึกลับ ซึ่งเป็นที่ต้องการมาตลอดนับพันปี มีอยู่แล้วสำหรับคุณ ความพยายามที่จะเข้าใจบางสิ่งที่ใครๆไม่รู้ ซึ่งดูเหมือนยากจะเอื้อมถึง กลับกลายเป็นการตอบโต้โดยสัญชาตญาณ ลักษณะของพลังแห่งสวรรค์ เป็นที่ต้องการสำหรับมนุษย์ส่วนใหญ่ ซูเปอร์พาวเวอร์ ซึ่งอาจรวมถึงพลังประเภทต่างๆมากมาย แต่สำหรับบางคนแล้ว พลังแห่งสวรรค์ไม่มีอยู่ในการรับรู้เลย พลังแห่งสวรรค์ พลังพิศวง พลังจิต กระแสจิต ความสามารถทางจิตในหลายๆด้าน ซึ่งอาจรวมถึงการตระหนักเลื่อนลอย การรักษา การอยู่เหนือ ปาฏิหาริย์ การยกระดับ การแบ่งแยกและอื่นๆอีกมากมาย จะเข้าใจยากสำหรับคนส่วนใหญ่ที่จะจินตนาการว่าเป็นของจริง ทว่ามหาอำนาจทั้งหมดเหล่านี้ยังคงอยู่ในใจคน สิ่งเหล่านี้มีอยู่แล้ว ซึ่งอาจอยู่เฉยๆในการรับรู้ ถึงการเข้าถึงพวกเขาในตอนนี้ สหภาพลึกลับของคุณที่รวมคุณเข้ากับคุณนิรันดร์ของคุณ ซึ่งมีอยู่แล้วในฐานะที่คุณก้าวขึ้นสู่สวรรค์ จักรวาลตัวตนของพระเจ้าเอง คือการรวมตัวตนคุณไว้บนโลก ด้วยพลังอันศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดของคุณ เมื่อการตระหนักรู้อย่างมีสติ ในการมีชีวิตอยู่ ในช่วงเวลาปัจจุบัน กลายเป็นวิถี การอยู่บนโลก ประตูแห่งทุกๆอย่าง ที่คุณเป็นนิรันดร์ จะเริ่มตื่นขึ้น ในจิตสำนึกของคุณเอง การเปลี่ยนแปลง ในการรับรู้ของคุณ จากสิ่งที่แยกจากคุณ ไปสู่สิ่งที่คุณเป็นอยู่ ชั่วนิรันดร์ เป็นกระบวนการในการเข้าถึง และการตื่นรู้ขึ้นสู่การรวมตัวลึกลับของคุณ เพื่ออำนาจอันศักดิ์สิทธิ์ เพื่อเข้าถึงพลังอำนาจ ที่แท้จริงของคุณ คุณเพิ่งลืมไปว่า แท้จริงแล้วคุณเป็นใคร ถ้าตอนนี้คุณไม่ได้ใช้ชีวิตแบบนี้ รหัสทั้งหมด ทุกอย่างพร้อมสำหรับการเปิดใช้งาน อย่างเต็มรูปแบบ เสมือนเป็นรหัสนิรันดร์ ที่คุณเป็นอยู่ในขณะนี้ ไม่เคยมีมาก่อนบนโลก ที่มีความถี่ถึงระดับนี้ ที่จะกระตุ้นการเปลี่ยนแปลงที่ลึกซึ้งที่สุด อย่างง่ายที่สุด ส่วนใหญ่ไม่สามารถเข้าใจได้ บนโลกในขณะนี้ เรากำลังพูดถึงปาฏิหาริย์ คุณละทิ้งการรับรู้ ถึงข้อจำกัดทั้งหมด จากทั้งหมดที่ปรากฏแยกจากคุณ ในพร แห่งปาฏิหาริย์สำหรับคุณ การระลึกถึง สิ่งที่คุณเป็น เมื่อคุณรวมตัวกับจักรวาล พระเจ้าแห่งจักรวาลอันเป็นนิรันดร์ของคุณ และเข้าถึง พลังอันศักดิ์สิทธิ์ ของคุณเอง เราอยู่กับคุณในความรัก และรัศมีภาพอันศักดิ์สิทธิ์ ในขณะนี้ และชั่วนิรันดร์ งานเดียวของคุณท่ามกลางการเปลี่ยนแปลง เราอยู่ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลง ของสังคมมนุษย์ และการฟื้นฟูโลก ที่ราบทางจิตวิญญาณ ของการเป็นอยู่ มีอยู่ทั่วไป ทุกหนทุกแห่งบนโลก แล้วรบกวน การรบกวน ที่ได้รับอนุญาต และจำเป็น เป้าหมายคือเพื่อบรรเทาความวุ่นวาย ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และเพื่อปกป้องบาดแผลในอนาคต นี่คือเหตุผลที่แต่ละคน มีความสำคัญมาก นี่คือเหตุผลว่าทำไม สิ่งที่คุณเลือก จึงมีความสำคัญสูงสุด นี่คือเหตุผล ที่แต่ละคน กำหนดทิศทางของการเปลี่ยนแปลงนี้ และชะตากรรมของตนเอง สองสิ่งที่สำคัญ หนึ่ง ทำงานกับจิตสำนึก และการเปลี่ยนแปลงของคุณ เพื่อรู้จักตนเอง และมองเห็นเบื้องหลังเหตุการณ์โลก และสอง อยู่อย่างสงบ และเป็นที่รัก จากนั้น คุณก็ทำทุกอย่าง และหลังจากนั้น เราก็เข้ามาเล่น พลังแห่งความมืด จุดประกายความกลัว กระจายความสิ้นหวัง และทำให้คุณเชื่อว่า คุณอยู่ในความเมตตา ของแผนของพวกเขา อย่างไร้อำนาจ นี่เป็นภาพลวงตา และคุณสามารถเอาชนะมันได้ ก็ต่อเมื่อ โฟกัสเข้ามาข้างใน เมื่อคุณเชื่อมต่อกับตัวเอง และปรับตัวให้เข้ากับตัวเอง จะเป็นการยุติพลัง ของผู้ที่ต้องการ กันคุณให้ห่างจากตัวตนของคุณ เป็นสิ่งสำคัญ ในทุกวันนี้ ที่คุณต้องสร้างสัมพันธ์กับตัวเอง สิ่งนี้เกิดขึ้นภายใน ผ่านกระบวนการทางจิตใจ พลัง และจิตวิญญาณ ดังนั้นมนุษย์ที่รัก ทุกสิ่งที่คุณตระหนัก และแก้ไขในตัวคุณนั้น เป็นประโยชน์ ต่อการเปลี่ยนแปลงของคุณ และการเปลี่ยนแปลงของโลก การเปลี่ยนแปลงนี้เป็นโครงการร่วมกัน ระหว่างสวรรค์ และโลก บุคคลมีหน้าที่ ที่จะปลดปล่อยตนเอง จากความไร้อำนาจ และได้รับการรับรู้ใหม่ของชีวิต โลกมีหลายวิธีที่จะสนับสนุนคุณในเรื่องนี้ การตระหนักรู้ที่ลึกซึ้ง และการเยียวยารักษา ที่ยิ่งใหญ่เกิดขึ้นได้ในปัจจุบัน คุณได้รับจากการมีส่วนร่วมอย่างเต็มที่ในตัวเอง และปัญหาของคุณ นี่เป็นงานเดียวที่แต่ละบุคคลต้องเชี่ยวชาญ มองตนเองในความสว่างของพระเจ้า จนกว่าตัวตนด้านล่างจะหายไปโดยสมบูรณ์ มนุษยชาติตื่นขึ้น เพราะมีคนจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ ที่ต้องการรู้ เห็น และสัมผัส พวกเขาต้องการรู้ว่า สิ่งที่ยึดโลกไว้ด้วยกัน เป็นแกนกลาง พวกเขาต้องการเห็น สิ่งที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง ความชัดเจน และพวกเขาต้องการสัมผัสถึงพลัง ความรัก ที่เล็ดลอดออกมาจากพวกเขา เวลาของการเปลี่ยนแปลงมาถึงแล้ว โลกใหม่กำลังก่อตัว และเผ่าพันธุ์มนุษย์ใหม่ถือกำเนิดขึ้น คุณคุณที่รัก ศักยภาพการใช้เจตจำนงเสรีของเรา เมื่อเราเรียนรู้ว่าเราเป็นผู้สร้างคุณสมบัติต่างๆของชีวิต เราก็จะตระหนักดีว่าเราสามารถปรับปรุงชีวิตของเราได้โดยจงใจ สนุกสนาน แล้วแต่อารมณ์ระดับที่เรากำลังสั่นสะเทือน เพื่อสร้างเสียงสะท้อนสำหรับประสบการณ์ต่อเนื่องของเรา การใช้ชีวิตอย่างมีความสุข สร้างประสบการณ์ที่สนุกสนาน เราถูกสร้างมาเพื่อให้สามารถเลือกที่จะมุ่งความสนใจ และแสดงความรู้สึกอย่างอิสระ ในรูปแบบที่หล่อเลี้ยงชีวิต เราสามารถเรียนรู้ที่จะควบคุมจุดสนใจได้ทุกขณะ เราสามารถตั้งใจที่จะเปิดรับพลังบวกทั้งหมด ที่มีความถี่สูง และปราศจากการจำกัดความเชื่อเกี่ยวกับตัวเรา เราสามารถเรียนรู้ที่จะอยู่อย่างมีสติสัมปชัญญะ เราสามารถปล่อยให้ความคิดและอารมณ์ผ่านการรับรู้ของเรา ในขณะที่เรารักษาสภาพของปัญญา ความเห็นอกเห็นใจ และอาจสนุกสนาน การมุ่งเน้น การปรับให้เข้ากับรูปแบบพลังงาน คือสิ่งที่เราได้รับกลับมาเป็นประสบการณ์ จุดสนใจของเราอาจรวมถึงการตระหนักรู้โดยเจตนา คือความเป็นนิรันดร์ของการดำรงอยู่ การมีอยู่ของความตระหนักรู้ของเรา จากมุมมองนี้ เราสามารถเลือกที่จะมีความเห็นอกเห็นใจ ใจดีในทุกการเผชิญหน้า เพราะเราควบคุมระดับความคล่องแคล่วของความคิด และความรู้สึกของเรา โดยไม่คำนึงถึงการกระตุ้นจากภายนอก ในการตอบสนองต่อการคุกคาม การข่มขู่ จากมุมมองที่ไม่สามารถข่มขู่หรือคุกคาม เราสามารถอยู่ในระดับพลังงานที่สูงขึ้นได้สำเร็จ ในขณะที่เราอยู่ในสภาวะที่เป็นบวก และมีการสั่นสะเทือนสูง พลังงานเชิงลบก็หายไปในมิติเดิมของเรา เราสามารถเผชิญกับการเผชิญหน้าที่เป็นอันตรายและคุกคามได้มาก ในขณะเดียวกันก็รักษามุมมองของความกตัญญู ความเห็นอกเห็นใจต่อทุกสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อประสานแสงที่เป็นหัวใจของทุกสิ่งที่เผชิญ เราสามารถปรับให้เข้ากับจิตสำนึกของพระผู้สร้าง และเข้าสู่อาณาจักรแห่งความงาม ความปีติ อันน่าอัศจรรย์ ทั้งหมดมีไว้ให้เราแบ่งปันซึ่งกันและกัน เราคือผู้สร้างโลกใหม่ของเรา ผ่านการสะท้อนความถี่ที่เพิ่มขึ้นของลายเซ็นพลังงานของเรา ขณะที่เราใส่ใจ กับช่วงเวลาปัจจุบัน โดยเปิดใจรับความรู้สึกของรูปแบบที่มีพลังงานรอบตัว และภายในตัวเรา เราสามารถรู้ได้เสมอ ถึงการมีอยู่นิรันดร์ความก้าวหน้า ในการขยายจิตสำนึกของเรา เป็นกระบวนการที่ จงใจเลือก ที่จะเป็นบวก เปิดกว้าง ชัดเจน และนำเสนอ ในทุกช่วงเวลา ฉันรักคุณ ชั่วนิรันดร์